การนอนไม่หลับตาหลับแต่สมองไม่หลับนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของลม ลมมันจะมีสองสองส่วนนะคะ ลมที่อกนะคะ กับลมที่ลำไส้ ลมที่อกก็คือลมเรื่องของเกี่ยวกับระบบ หัวใจนะคะ เช่นคนที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด ความกังวล ความวิตกจริตนะคะ หรือว่าเป็นแพนิคนะคะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลม เขาเรียกว่าลมปริไทยหักคีนะคะ เกี่ยวกับลมเสียดแทงที่หัวใจเนาะ พี่ลองไปเช็คตัวเองว่าเรามีความเครียด ความวิตกกังวลนอนน้อยหรือว่า เอ่อยังไงอะขี้หงุดหงิดขี้โมโหอะไรไหมนะคะ ลองเปลี่ยนนะคะ ลองปรับพฤติกรรมตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สอง เนาะ การนอนไม่หลับเกิดจากอาหารได้เหมือนกันนะคะ พี่ไปเช็คอาหารของตัวเองที่ที่เรากินอยู่นะคะ ทุกวันเนี่ย อาหารที่กระตุ้นนะคะทำให้นอนไม่หลับนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาหารฤทธิ์ร้อน นะคะ อาหารฤทธิ์ร้อนได้แก่อาหารรสเผ็ด นะคะ อาหารพวกหวาน เนาะ อาหารที่มันย่อยยาก นมวัวขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะ หรือแม้แต่ผลไม้หวานๆ ถ้ากินเข้าไปเยอะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราร้อนเนาะ อ่า พี่สังเกตง่ายๆ สมมุตินะคะ พี่ไปกินเงาะนะคะ กินทุเรียน กินลิ้นจี่ ของพวกนี้เป็น เป็น ผลไม้รสหวานทั้งหมดเลยนะคะ เวลาเรากินเข้าไปอะค่ะ ความหวานเข้าไปในตัวเนาะ มันจะเขาเรียกว่าการเพิ่มกรดในร่างกายนะคะ พอกรดในร่างกายเยอะ ถ้าแผนไทยเขาเรียกว่าความร้อนมันจะสะสมนะคะ กระเพาะพี่จะร้อนตัวพี่จะร้อน เนาะ พี่กินทุเรียนพี่รู้สึกยังไง อ่ะ ทุเรียนถือฮ้อนก่อนใช่หรอ อ่ะ กินทุเรียนพี่จะรู้สึกร้อนคอร้อนท้องนะคะ กินเหล้าพี่รู้สึกยังไง ก็ร้อนคอร้อนท้องเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าอาหารฤทธิ์ร้อน หรือกินพวกพริกต่างๆ พวกกาแฟ กาแฟเป็นอาหารฤทธิ์ร้อนนะคะ ยาฤทธิ์ร้อน คือมันเพิ่มความร้อน แสดงว่ามันเพิ่มอุณหภูมิร่างกายให้ให้เราร้อน พอร่างกายเราร้อนปุ๊บ เขาเรียกว่ามันจะเกิดลมนะคะ ลมแทรกออกตามตัวนะคะ ผิวก็จะร้อน คอก็จะร้อน ลมหายใจร้อนทุกอย่างนะคะ พอร้อนขึ้นนะคะ ตีขึ้นส่วนบน ลมพวกนี้ค่ะ มันจะขึ้นในส่วนของสมองด้วยนะคะ อาจจะมีผลหนึ่งคือความเครียด ความการนอนไม่หลับสมองคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ บางคนเป็นความดัน เป็นเป็นไมเกรนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าลมในตัวนะคะ เกิดจากอาหารและเกิดจากสภาวะจิตที่มันมีความกังวลความเครียดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ พี่ลองไปปรับดูนะคะ พอปรับแล้วเนี่ยถามว่าจะทำยังไง ตอนนี้พี่ชนิตานะคะ คือความร้อนในร่างกายสูง ก็เปลี่ยนอาหารนะคะ อาหารที่เป็นฤทธิ์ร้อนทั้งหมดให้ลดลงหรือหยุดนะคะ ของหวานของทอดของมันให้ลดลง ชานมชาเขียวของเผ็ดจัด อะไรก็ตามที่มันย่อยยากขนมปังขนมจีน อะไรอะก๋วยเตี๋ยวราดหน้าอะไรที่เส้นใหญ่ๆที่มันมีแป้งเยอะๆค่ะอันเนี้ยเพิ่มความร้อนเพิ่มกรดผลไม้หวานถ้าเป็นไปได้งดทานทุกชนิดที่มันมีรสหวานนะคะแล้วก็ให้ไปทานน้ำใบเตยน้ำใบบัวบกใบย่านางเพิ่มเพื่อปรับร่างกายให้มันเย็นขึ้นเนาะอ่าตามนี้แล้วลองลอง ปรับตามนี้ดูก่อนนะคะถ้าดีขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องกินภู่หลานแต่ถ้าสมมุติว่ามัน มัน ปรับร่างกายแล้วแต่อยากจะให้แบบร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีด้วยก็สามารถกินภู่หลานร่วมด้วยได้นะคะทั้งชาทั้งแคปอ่ะโอเค